เรื่องใหญ่แล้ว เจ้าเดิมโผล่อ้างเป็นคนใหญ่ แฉวงตระกูลสงกรานต์ได้ สยบข่าวลือรักร้าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของแมท ภีรนีย์ คงไทยกับสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่ก่อนหน้านี้ พวกเธอมีประเด็นที่สาวแมท unfollow ไอ จี สงกรานต์จนถูกสงสัยว่าความรักสั่นคลอนหรือไม่ จนกระทั่งสาวแมทออกมาบอกว่ามือลั่นเท่านั้นเอง ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นหนุ่มสงกรานต์ออกมาฟาดกลับชาวเน็ตเข้ามาด่าสาวแมทกลาง ไอจี พร้อมทั้งท้าให้เจอกันโดยหนุ่มสงกรานต์ถึงขั้นอินบ็อกซ์ส่งเบอร์ติดต่อไปให้ด้วย ทั้งนี้พวกเขาก็ได้เผยว่าชาวเน็ตคนนั้นน่าจะมีปัญหาเลยอโหสิกรรมให้ดีกว่า และล่าสุดสาวแมท ภีรนีย์ก็โดนชาวเน็ตรุมต่อว่าคอมเมนต์อีกแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าชาวเน็ตคนเดิมที่สงกรานต์เคยตอบกลับไปข้างต้น ได้เข้ามาคอมเมนต์อีกว่า ไม่รู้ว่าชั่วโมงนี้ไอ้สงน้ำพระจะกล้ารับสายผมหรือเปล่าครับ ตกข่าวหรอครับ ไม่ยอมฟังผมสักที แต่กลับอโหสิกรรมแทน ทะลึ่งฟ้องเขาแต่กับผมเอาเรื่องจริงมาพูด รับได้ไม่ฟ้องซะงั้น เห็นมันพูดให้สัมภาษณ์ข่าวไหม อาการเหมือนงงตัวเอง กลัวอะไรเปล่า หรือรู้ว่าใหญ่สามารถลากไส้ธุรกิจวงตระกูลมึงออกมาแฉได้ทั้งหมด มีสมองคิดเยอะๆ แล้วผมก็ตัวจริงไม่ต้องมาหาว่าอวตาร นางแมท ไอสงกรานต์หรือแม้กระทั่งเพื่อนไปแฟนคลับที่ผมไดเรกไปหาจะเข้าใจดีว่าผมตัวจริง ใครที่ผมไดเรกไปหาออกมายืนยันตนให้หน่อยครับ ผมเบื่อกับการที่จะต้องมาอธิบายอะไรซ้ำซาก มันเสียเวลาผม เข้าใจหน่อยครับ อย่างไรผมรอหมายอยู่นะ จะหมายศาล หมายเรียก หรือหมายเงียบ ขอสักหมายครับ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ